ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงรายเดี๋ยวตาพาชิมพามาที่ร้านข้าวซอยป้าเยา นี่ก็เป็นอีกร้าน unseen อีกร้านหนึ่งที่เราเพิ่งเจอมานะคะ บอกเลยว่าร้านนี้ข้าวซอยเขามีความโด่งดังมานานแล้ว เนื่องจากมียูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ เขาลองมากินร้านนี้ เราก็เพิ่งรู้ว่าเอ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้นี่เอง บ้านดูเมืองใหม่ เลยต้องมาขอลองกับเขาสักหน่อย ร้านนี้นะคะเขาจะมีทั้งข้าวซอย แล้วก็มีทั้งน้ำเงี้ยว เขาจะมีข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อนะคะ วันนี้เรามาลองกินเป็นข้าวซอยไก่และข้าวซอยเนื้อจ้า ทีเด็ดก็น่าจะเป็นข้าวซอยเนื้อที่ตุ๋นนุ่มรสชาติข้าวเนื้อบวกกับเส้นแบนเหลืองหนุบๆข้าวซอยกรอบโรยหน้าน้ำซุปเข้มข้น อร่อยกำลังดี บวกกับเครื่องเคียงนะคะ บอกเลยว่าข้าวซอยของที่นี่ก็เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครแน่นอนจ้าที่สำคัญเครื่องเคียงของเขาเรียกได้ว่าตักกันแบบบุฟเฟ่เลยค่ะใครชอบแบบไหนก็ใส่เพิ่มเติมได้ไม่ต้องกลัวหมดข้าวซอยจะเริ่มที่ธรรมดา หกสิบ พิเศษ หกสิบห้า นะคะ ร้านป้าเยาเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะใครอยากมากินก็มาได้เลย อีกเมนูหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือน้ำเงี้ยวนี่ละค่ะ บอกเลยว่าน้ำเงี้ยวป้าเยาก็รสชาติค่อนข้างเข้มข้นอร่อยโดนใจ ทีเด็ดจะอยู่ที่กระดูกอ่อนในน้ำเงี้ยวเนี่ยค่ะบอกเลยว่าอร่อยเคี้ยวกรุบกรุบถูกใจเป็นที่สุดใครอยากมากินนะคะ พิกัดร้านอยู่บ้านดูเมืองใหม่จ้า นี่ตรงเข้ามาเลยร้านเขาอยู่ด้านในนี่นะจ๊ะมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกด้วยนะ